เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับเดี๋ยววันนี้จะรีบรีวิวหน่อยละกันนะครับผมแต่ก็มันเป็นการ์ดตัวละครตัวใหม่นะครับก็มีชื่อว่าลิลลี่ลองก้าซึ่งมันเหมือนล้อเลียนคือมันล้อเลียนชื่อเป็นวิลลี่วอดก้าเปล่าเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการล้อเลียนชื่อคนด้วยไง เกมก็สรรหาล้อชื่อคนเนาะ <laughs> จริงๆนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะอ่านแค่น่าจะอ่านตำนานมั้งคนเห็นเล่นตำนานก็ถือว่า น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือเมื่อเริ่มต้น turn 90% เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า8หน้า8ช่องด้านหน้า turn ของฉันรับเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ marble 150% 80% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็สามารถล้างพวกสิ่งแปลกปลอมได้ทั้งหมดนะครับโอเคส่วนอีก skill นึงคือเมื่อตก landmark ของฉัน 75% จ่าย 70% ขอค่าประทานพื้นฐานเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มเมื่อตก landmark ของฉัน 60% ใช้เอฟเฟกต์น้ำแข็งเมื่อตกพื้นที่เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉัน 200% นะครับผมเพิ่มอัตราสูงสุดค่าผ่านทางก็ง่ายๆคือ มันเป็น skill ที่ถือว่าถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะ ผมชอบแต่เนื่องจากเพชรก็แน่นอนตามที่เห็นนะผมเหลืออยู่ 1,400 แล้วคือผมก็สุ่มไปก็น่าจะ10,000เพชรนะสิ่งที่ได้มาก็ถือว่าน้อยพอสมควรเลยว่าได้นะผมแต่ถามว่าถ้าเกิดแบบมันน่าหาไหมก็น่าหานะถ้าเกิดมีอัญมณีอ่ะอัญมณีอ่ะมันจะ combo กันเลยว่าได้นะผมส่วนจี้ของ เป็นลิงก์อ่ะผมมองว่ามันดีนะที่มันมีซูเปอร์โล่ให้อ่ะแต่ที่เหลือคือผมมองว่าเป็นปกติทั่วไปนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูไอ้ skill อันนี้กันนะผมเรามาดูวิธีการหาแล้วกันนะครับผมวิธีการหาจะ ให้หานะผมคือแน่นอนมันกลับมาอีกแล้วการหาแบบคล้ายๆซินดี้ผมจำได้เลยว่าซินดี้มันก็หาแบบที่นี่แหละนะครับผมก็คือให้หาเยลลี่หมี3ใบเพื่อช็อกโกแลต5ใบเพื่อแลกเป็นแพ็คการ์ดวัตถุดิบอีเวนต์สะสมอย่างละ5ใบ S อย่างละ5ใบ เพื่อแลกเป็น Evo Lily Longa นะครับผมหรือถ้าเกิดอยากได้ตำนานก็สะสม8ใบแต่ถ้าเกิดอยากได้อัญมณี costume ก็สะสม10ใบ ง่ายๆนะเหมือนแบบเอามาหลอกหลอนอะคือด้วยความที่ว่าผมอะจะสุ่ม ผมเนี่ยจะสุ่ม Pack Up ซึ่ง Pack Up อะการันตีนะ30,000เพชรปิดเว้น30,000เพชรปิดเว้นแล้วคือผมมีอยู่เพชรอยู่แค่ 8,000 อะ 8,000 อะ 9,000 ก็มาสุ่มอีกเจ้านี่ผมก็ได้ S มาใบหนึ่งถามว่าโอเคไหมก็ ให้กลางๆแล้วกันยังให้กลางๆอยู่เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย มันยังพอมีลุ้นอยู่ไงที่ผมสุ่ม S อะเผื่อแบบผมได้บ้านมา3ใบแล้วมาแลกได้เลยนะครับผมแต่ถามว่าจะแลกเป็นตำนานไหมก็น่าจะยังไม่แลกตอนนี้เพราะไม่ใช่หรอกเงินใกล้จะไม่พอแล้วด้วยก็น่าจะต้องบริหารเงินหน่อยละกันนะครับผมโอเคซึ่งอัญมณีก็ซื้อที่เรียบร้อยแล้วผมรออีเวนต์หน้าแล้วกันนะครับตัวนี้แน่นอนว่าทำเพราะว่าซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะส่วนจี้เครื่องรางมาวันจันทร์นะครับก็วันจันทร์น่าจะตกอยู่วันที่ 12อะวันที่ 12 น่าจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดจริงๆ ก็โปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย